สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมขั้นตอนในการตรวจสอบและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ HONDASUPER CUB อ่าคันนี้จะเป็น HONDASUPER CUB รุ่นไฟหน้ากลมนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับกล้องนะครับ นี่นะจะเป็นโฉมนี้นะครับ อ่าอันนี้ทางคนที่ขับมาแจ้งว่าเป็นรถของใครนะครับโจ
คุณหมอ
ของคุณหมอ
คุณหมอที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์
พ่อทวีศักดิ์
นะคุณหมอขับมอไซค์ไม่ต้องแปลกใจนะครับอ่า แล้วรถคันนี้ระยะทางไมล์รวมที่ครูไปเปิดสวิตช์กุญแจเช็คดูเพิ่งจะวิ่งไปประมาณ เจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับก็ปัดเป็นเลขกลมๆว่า แปดพัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับผู้ปฏิบัติงานก็จะเป็นโจนะครับอ่า ขั้นแรกเลยก็คือเราต้องทำอะไรก่อนครับ
ทำความสะอาด
อ่าทำความเดี๋ยวครูอธิบายซ้ำอีกทีนะโจก็บอกไปครูพูดทวนของโจอีกทีหนึ่ง
ทำความสะอาดที่เปิด
อ่า เราก็ทำความสะอาดใช่ไหมครับบริเวณก้านวัดน้ำมันเครื่องใช้แปรงสีฟันเก่าใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดอ้าว
ถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ
จากนั้น
ถ้าหมุนด้วยมือได้ก็หมุนถ้าหมุนไม่ได้ก็ใช้ครีมแล้วก็ใช้ผ้า
อ่าถ้าหมุนด้วยมือออกก็หมุนหมุนไม่ออกใช้ครีมถ้าใช้ครีมต้องเอาผ้าไป
ให้ลอง
รองอ้าวครับนี่ถูกต้องนะนี่เรียนแล้วคือต้องอย่างนี้นะครับ มันเป็นคุณสมบัติที่ดีเลยนะครับเป็นเรื่องที่ดี
ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เช็ด
อ่า
หนึ่ง
ยกก้านวัดขึ้นมาแล้วเช็ดให้สะอาดก่อนจากนั้น
โอลิง โอลิงก็โอเคได้อยู่ครับ
อ่าโจเขาเช็คแล้วโอลิงก็อยู่ในสภาพใช้ได้อยู่นะครับ
จิ้มลงไปนับหนึ่งถึงสามไม่ต้องขัน
อ่า จิ้มลงไปไม่ต้องหมุนเกลียวนับในใจหนึ่งสองสามยกก้านวัดขึ้นมาดู
ก็เลยอยู่ที่เลยขึ้นมานิดนึงอยู่ประมาณนี้
อ่าโจเขาแจ้งว่าน้ำมันเครื่องเกินขีดระดับมานิดนึง
ประมาณ
อ่าประมาณนี้แต่เนื่องจากว่าทางคุณหมอเขาสั่งให้เราเปลี่ยน
เปลี่ยน
อ่าโอเคครับ เราก็วางก้านวัดแวะในจุดที่เราจะไม่เหยียบหัก จากนั้น ก็ไปทำความสะอาดบริเวณน็อตถ่าย โจจะข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้นะครับนะฮะเดี๋ยวครูฝั่งนี้มันเห็นอยู่ นะครับเราก็ไปทำความสะอาดบริเวณน็อตถ่ายนะครับอันนี้จะใช้เป็นน็อตเบอร์
สิบสอง
สิบสอง จาก Honda รุ่นเก่าๆที่เราคุ้นเคยคือเบอร์อะไรครับ
เอ่อสิบเจ็ด
สิบเจ็ด นะก็ใช้แปรงสีฟันเก่าทำความสะอาด อ่าโจก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ครูนำเสนอเนี่ยคือขั้นตอนที่มันเป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง ท่านใดมารับชมแล้วบอกว่าช้ายุ่งยากวุ่นวายหรือเมื่อก่อนที่ครูเคยโดนเขาคอมเมนต์มาว่า ครูขออนุญาตใช้คำพูดที่เขาคอมเมนต์ครูมานะครับ ขั้นตอนเยอะแยะไม่ทันทำมาหาแดก นะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านครับผมนำเสนอครูนำเสนอในสิ่งที่ถูกต้อง เราสอนลูกศิษย์ไปลูกศิษย์แต่ละคนบางคนเขาการศึกษาดีความรู้ดีเนี่ยอย่างโจเนี่ย เขาจบถึงระดับป.โทนะครับ อ่า แล้วเกิดครูไปสอนอะไรที่มันผิดๆแล้วเกิดเขาไปเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง เขาก็จะมาต่อว่าครูในอนาคตได้ว่า สอนอะไรก็สอนผิดๆไป อ่ะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ทำไมครับ
ก็คลายโบ๊ะ
อ้าว
น้ำมันเครื่อง
ใครถ้าเรียกถูกต้องก็คือโบลนะครับเราเรียกกันง่ายๆว่าน็อต ตัวผู้
อ่ะ มีแหวนรองแล้ว
อ่าโจแจ้งมายังมีแหวนนะครับหรือประเก็นอยู่นะครับอ้าว น้ำมันเครื่องก็แน่นอนนะครับสี่จังหวะน้ำมันเครื่องมันต้องดำอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติ ถ้าน้ำเข้าก็คือสีขาวเป็นนมข้นหวาน ไม่มีนะใช้ไปแล้วมันจะใสเหมือนสองจังหวะมีแต่ดำนะครับ
สภาพหัวน็อตกับแหวนก็ยังได้อยู่ครับ
อ่าโจแจ้งมาว่าสภาพน็อตถ่ายกับแหวนหรือประเก็นยังใช้ได้อยู่ระหว่างรอน้ำมันเครื่องไหลก็เช็ดทำความสะอาดไปก่อน ทีนี้ที่ครูเคยแนะนำไปนะครับว่าในกรณีถ้าเกิดมันเป็นรถส่วนตัวของเราเราต้องการจะเอาน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยออกให้มากที่สุด เพื่อจะได้เอาน้ำมันเครื่องใหม่ไปใช้ในการหล่อลื่นก็เอียงรถ นะครับ ซึ่งการเอียงก็อยู่ที่ว่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งไหนนะก็ส่วนใหญ่ของ Honda ก็อยู่ทางด้านขวาก็เอียงมาทางขวาสังเกตนะพอโจเอียงปุ๊บเห็นไหมครับ อ่าระวังเลยอ่าเห็นไหมน้ำมันเครื่องที่มันค้างอยู่มันจะไหลออกมาได้เยอะกว่าเดิม อ่ะนะครับทีนี้มันยังมีน้ำมันเครื่องเนี่ยค้างอยู่ตามวงจรตามจุดต่างๆเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเหยียบขาสตาร์ทเท้าเพื่อให้เครื่องยนต์มันหมุนแล้วเหวี่ยงน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมาระวังเท้าโดนถ่านกระจายด้วย อ่า อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวโจเขาสตาร์ทเท้าแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาเอียงดูใหม่ดูสิครับว่ายังมีไหลอีกไหมอ่าเห็นไหมครับไหลออกมาอีกเยอะเลย ส่วนท่านใดบอกว่ามันเสียเวลานะครับเติมเติมไปเลยอันนี้ก็แล้วแล้วแต่มุมมองของท่านนะครับ อ่ะนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราพอใจแล้วนะครับเราคิดว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันไหลออกมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง
ก็เช็ดทำความสะอาด
น่ะ เช็ดทำความสะอาดตรงบริเวณรูถ่ายน้ำมันเครื่องสำรวจว่า
บริเวณ รูถ่ายน้ำมันเครื่อง
มันร้าวมันแตกมันอะไรไหมนะครับน่ะ
สภาพโอเคครับไม่มีร่องรอยครับ
อ้าว โจแจ้งมาว่าสภาพปกติโอเคครับ ก็ทำไมครับ
ก็ ยึดโบลต์ถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า ใส่โบลต์ถ่ายน้ำมันเครื่องหรือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทำไมครับ
ก็หมุนเข้าเกลียวด้วยมือ
อ่าหมุนเข้าเกลียวด้วยมือก่อน
เสร็จแล้วก็
จากนั้นแน่นแล้วนะครับทำยังไงต่อครับ
ครับ ก็ขันด้วยประแจปอนด์ด้วยค่าสิบแปดฟุตปอนด์
อ่านะครับใช้ประแจ torque หรือประแจวัดแรงบิดขันค่าสิบแปดฟุตปอนด์นี่เห็นไหมครับสุดยอดเลยครับนี่
แปดฟุตปอนด์ ตึ๊กตึ๊กแล้ว
อ่าโจแจ้งมาแล้วนะตึกตึกแล้วโอเค
ทวนอีกทีหนึ่ง ทวนอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่าโอเคเรียบร้อย
ครูนั่งอยู่ตรงนี้คือครูยังได้ยินเสียงนะดังคลิกนะครับ
เรียบร้อยครับ
พอเราขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยทำอะไรต่อครับ
ก็มา
เดี๋ยวฮะผ้าก่อน
เก็บ มา
ผ้าเดี๋ยวผ้าเช็ดตรงน็อตถ่ายทีนึงครับตรงน็อตถ่าย
อ่า ครับก็ถ่ายที
เดี๋ยวศีรษะบางนิดนึงโอเคนะครับใช้ผ้าแห้งเช็ดเพื่อจะได้ดูว่าเดี๋ยวหลังจากเราเติมน้ำมันเครื่องลงไปเนี่ยมันมีการซึมหรือรั่วไหมก็คือเช็ดไปก่อน พอเช็ดเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
ทำความสะอาดตรงนี้ทีนึงก่อนเติม
อ้าว ทำความสะอาดช่องเติมเผื่อมีเศษขี้ฝุ่นเกาะ
เตรียม
อ่า
น้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดแปด หรือ
กลวย
หรือ แปดร้อยซีซี
ปริมาณที่เติมเท่าไหร่ครับ
อ่า ศูนย์จุดแปด ลิตรหรือ แปดร้อยซีซี
อ่าน้ำมันที่เติมเป็นผลิตภัณฑ์ของอะไรครับ
ของ Honda ครับ
ปริมาณ
อ่า ศูนย์จุดแปด แอล หรือ แปดร้อยซีซี ครับ
อ่าชนิดของน้ำมันเครื่อง
อ่า เป็นกึ่งสังเคราะห์ครับ
โอ้นี่เห็นไหมสุดยอดเลยเห็นไหมครับนี่สุดยอดเลยนะฮะอ่า
ครับ มาตรฐาน เอ็ม เอ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ครับ
อ่าเป็นน้ำมันเครื่องชนิด single grade หรือ multi
Single Gauge
Semi คือกึ่งสังเคราะห์
Semi คือกึ่งสังเคราะห์
ถ้ามีตัวเลขสองตัวจะเป็นน้ำมันเครื่องแบบ multi-grade
มัลติ เกรด
โอ้ยอดเยี่ยม ก็เราซื้อมา ศูนย์จุดแปด ปริมาณที่ใช้ ศูนย์จุดแปด ก็ทำไมได้เลยครับ
ก็เติมได้หมดเลย
อ่า เติมหมดขวดเลย
ขออนุญาตข้ามนะครับ
นะใครโจอยู่แถวไหนนะครับ
อยู่แถวเอ่อเซ็นทรัลเวสเกตแถวบางใหญ่ครับ
อ่า แถวเซ็นทรัลเวสเกตแถวบางใหญ่นะครับ ใครอยู่ละแวกแถวนั้นไปใช้บริการร้านโจได้นะครับ
ชื่อร้าน เอ็น เจ บริการ
เอ็น เจ บริการก็ทำอะไรบ้างระหว่างเติมน้ำมันเครื่องอธิบายไปเลย
ก็ รับ service มอเตอร์ไซค์ครับผม
รับ service จักรยาน
จักรยานด้วย
มอเตอร์ไซค์ด้วย
มอเตอร์ไซค์ด้วยครับก็พื้นฐานพื้นฐานหลักๆก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตเตอรี่
อ่า อ่า
นะครับ หัวเทียน
โอเค
service ทางด้านของพวก แม่ปั๊มเบรกตัวบนตัวล่าง
อ่า
ครับ
คือบริการ service มอไซค์พื้นฐานทั่วๆไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ขายจักรยานด้วย
ครับ
ซ่อมด้วย
ซ่อมด้วยขายด้วยครับ
อะไรด้วย
อะไหล่ด้วยครับ
อ่า สุดยอดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ครูยืนยันนะครับ ทำงานเรียบร้อยนะครับ แล้วทำงานถูกต้องมีระเบียบขั้นตอนนะครับ ไปที่ร้านโจไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่องมือเฉพาะงานประแจปอนอะไรสเปคมาตรฐานโจมีเกือบจะสมบูรณ์นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ไม่ให้น้ำมันมันหยดเขาก็เอากรวยมาใส่กับกระป๋อง อ่าครูขออนุญาตกลับมาตั้งอย่างเก่า จากนั้น
แล้วก็เช็ดทำความสะอาด ก่อนที่เราจะปิด
ครับ
แล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกทีนึงแล้วก็ปิดได้เลย
อ่า ครับ เพราะว่าเรารู้ปริมาณแล้วใช่ไหมครับจากมาตรฐานว่าเขาให้เปลี่ยนถ่ายตามปกติเติม
ครับ ศูนย์จุดแปด
ศูนย์จุดแปด ก็คือเราใส่ ศูนย์จุดแปด ไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วน้ำมันเครื่องเราก็ถ่ายออกมาจนหมด มีการสตาร์ทไล่ใส่ ศูนย์จุดแปด ก็จบ แต่ถ้าเกิดท่านใดไม่สบายใจท่านอยากจะเอาก้านติดเครื่อง เอาก้านน้ำมันเครื่องเช็คจุ่มเช็คใหม่ อันนั้นก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรนะครับ
เช็ดทำความสะอาดอีกทีนึง
น่ะ
เสร็จเรียบร้อยคร
น่ะเสัร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็
บ ขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่อง
เก็บเคลียร์พื้นที่หลบแล้วสตาร์ทรถเช็คครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตถอย จะได้เห็นภาพกว้างๆนะครับ ภาพมุมกว้าง อ่า เดี๋ยวเราจะสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเช็คทั้งคู่ สตาร์ทมือมีไหมครับโจ อ้าว อ้าว โอเคนะ สตาร์ทมือก็ติด อ้าว ลองสตาร์ทเท้าครับ ดับเครื่องสตาร์ทเท้า อ่า โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่าขั้นตอนในการตรวจสอบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถ HONDASUPER CUB รุ่นไฟหน้ากลมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ